คลิปนี้ก็จะแสดงการใส่ตัวเลขใน SnagIt เวอร์ชันสิบ เริ่มกันที่จับภาพด้วย SnagIt เวอร์ชันสิบ หลังจากที่จับภาพไปแล้วในกรณีที่เราต้องการจะใส่ตัวเลขเข้าไปในภาพเนี่ย ให้เราคลิกไปที่ Stamp ตัวนี้ สมมติอยู่ที่อื่น แล้วก็คลิกไปที่ Stamp แล้วก็คลิกไปที่ More ให้เรามาดูที่ตัวเลขก็คือ black number blue number ซึ่งมันจะไม่มีตัว stamp ที่เป็นตัวเลข ให้เราคลิกไปที่ Download More เพื่อไปหาตัวเลขเหล่านั้นมาใส่เพิ่มเติม เลื่อนไปที่ด้านล่าง คลิกไปที่ Stamp แล้วก็มาที่ Number and Letter ตรงนี้ของ Mac ก็ข้ามไป มาดู Number Black ก็คือตัวเลขจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราต้องการสีดำเราก็ดาวน์โหลด คลิกไปที่ดาวน์โหลด ก่อนดาวน์โหลดให้สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยใช้สำหรับเวอร์ชันเก้าขึ้นไปนะเราก็คลิกดาวน์โหลด จากนั้นก็ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดเลย คลิก install finish อ่าได้ไปแล้วหนึ่งตัว ต่อไปก็เป็นตัวเลขสีน้ำเงินดาวน์โหลดอีก ติดตั้งเลย สีเขียว อีกสักสีหนึ่งจากนั้นเราก็กลับไปที่ตัว editor จากนั้นก็ลองกดดู ตัวเลขก็ตัวเลขก็จะมาแล้วนะ เราก็คลิกไปยังตัวเลขที่ต้องการแล้วก็ไปกดสแตมป์มันใหญ่ไปเราก็ย่อย้ายไปตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้นะเราจะกด สาม ก็ได้หรือตัวเลขสีไม่ถูกใจนะเราก็เปลี่ยนเป็นสีอื่น ในการจะใส่ตัวเลขเนี่ย ถ้า เราเลือกอยู่เนี่ย เราคลิกไปที่สีอื่นหรือว่าตัวเลขอื่นมันก็จะเปลี่ยน ถ้าเราต้องการจะ ใส่ตัวเลขใหม่ให้คลิกไป เพื่อยกเลิกการ Active ตัวเลขเดิมนะแล้วก็ไปใส่ใหม่แล้วก็ไปเปลี่ยน ในลักษณะแบบนี้ ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ สำหรับผู้ที่ เพิ่งใช้โปรแกรม SnagIt เวอร์ชันสิบ